คนจะรัก น้ำไม่อาบ เขาก็รัก เพราะรักที่ใจ ขี้ไคลไม่เกี่ยว หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามโดนใจยามเย็นๆเลยครับ200 บาทผ่านตลอดสายครับ ราคาบางบางเบาเบาครับ บูชา2องค์300 บาทครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ มาพร้อมตลับพร้อมของบูชาเลยครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่2ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยคมสวยมันเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่3ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่4ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์6ชั้นครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่5ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลทิมครับ งานเลื่อนสมณศักดิ์ครับปี08ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ200 บาทก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่6ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ เลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ รายการที่ 7ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เนื้อออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่ 8ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่ 9ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 10ครับ เป็นพระแม่นางกวักครับไม้งิ้วดำแกะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 11ครับเป็นพระเนื้อดินครับ เลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมกรอบสีครับ รายการที่ 12ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สภาพใช้ครับ รายการที่ 13ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 14ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อเก่งๆเลยครับ เก่งๆแน่นๆเลยครับหลังกระดานครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็200 บาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่15ครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ พระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะครับ พระดีเมืองคนแก่งครับกำแพงเพชรครับ รายการที่16ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆค่ำๆเลยครับเก่าได้อายุครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ สีน้ำตาลสีฟ้าครับ สวยงามเย้ายวนใจเลยครับ200 บาทครับก็เอื้อมถึงครับ รายการที่18ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่19ครับเป็นรูปหล่อปั๊มครับ หลวงพ่อเดิมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่20ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่21ครับเป็นพระเนื้อผงครับคุกลักเก่าครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ คุกลักปิดทองเก่าครับ รายการที่ 22 ครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ เก่าได้ใจเลยครับ 200 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ มีคราบน้ำมันตั้งอิ้วด้วยครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญที่ระลึกครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ พลาสติกครับ เลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ หลวงปู่สุขครับ เทพเจ้าแห่งเมืองชัยนาทครับ เสกหัวปีเป็นกระต่ายครับ เสกใบมะขามเป็นต่อแตนได้ครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆ ค่ำๆ มันๆ เลยครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นเหรียญหล่อประภามณฑลครับ ด้านหลังจารอักขระเลขยันต์ครับ สี่เหลี่ยมประภามณฑลครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่ 32 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆ เลยครับ เก่าๆ เลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่ 33 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ องค์พระล่ำๆ เลยครับ สวยๆ คมๆ เลยครับ รายการที่ 34 ครับ เป็นเหรียญปั๊มครับ พระสิบทัศครับ ด้านหลังเป็นยันต์ห้าครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ ปี พ.ศ. 2512 ครับ รายการที่ 35 ครับ เป็นพระสังกัจจายน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ พระสังกัจจายน์พุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ รายการที่ 36 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ข้างเม็ดไข่ปลาเลยครับ ด้านหลังปั๊มหมึกตายางครับ เนื้อนวลๆ เลยครับ นุ่มๆ แน่นๆ เลยครับ มาพร้อมตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ อันงดงามครับ รายการที่ 37 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักหลังแบบครับ รักเก่าๆมันๆล่อนๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่ 38 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ ด้านหลังจารอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆออกเนื้อสำริดเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 39 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อนวลๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาๆครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่ 40 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับ ออกเนื้อกระยาสารทเลยครับ รายการที่ 41 ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 42 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ 43 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ พิมพ์นิยมฐานเตี้ยครับ รายการที่ 44 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับ มาพร้อมตลับอันงดงามครับ ฝังเพชรฝังพลอยครับ รายการที่ 45 ครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อเตครับ นั่งกระต่ายครับ กระต่ายอยู่ด้านล่างครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หลวงพ่อเตคงทองครับ เมืองส้มโอหวานนครปฐมครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ แก่งๆ แน่นๆ มันๆ เลยครับ ด้านหลังพุนๆ เลยครับ เป็นตามดเลยครับ สวยเก่าอย่างนี้ก็ 200 บาทครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ พี่ๆ น้องๆ สนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ 080-953-6529 ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ